ด้านของความมั่นคงนะคะจะเพิ่มของความเข้มงวดในการควบคุมการเข้าออกจุดผ่านแดนนะคะทั้งการจำกัดเวลาเปิดปิดด่านชายแดนทั้ง7จังหวัดนะคะ
គឺប្រទេសកម្ពុជាមួយតំបន់ត្រួតត្រាមួយ។
แล้ววิธีการตอบโต้ของเราที่เห็นได้ชัดมากๆก็คือ 4-5 วิธีการวันก่อนที่ประชุมงานด้านความมั่นคงแล้วก็ล่าสุดคือกองทัพภาคที่2กองทัพภาคที่1รวมถึงจันทบุรีกับตราดที่อยู่ในพื้นที่การบังคับบัญชาของกองทัพเรือใช่ไหมครับก็สั่งปิดด่านทุกด่านเลยตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาตกลงแก้ปัญหาตรงจุดไหมคุณสุภลักษณ์
มันต้องถามว่าแก้ปัญหาอะไรก่อน ก่อนจะถามว่าแก้ปัญหาตรงจุดผมดูการปิดด่านตั้งแต่แรกๆเลยนะครับไล่ไทม์ไลน์ให้ฟังก่อนก็ได้เพื่อที่เราจะได้เข้าใจเรื่องทั้งหมดนะครับ การปิดด่านเกิดขึ้นจากที่ประชุมสมชวันนั้นยังไม่เรียกว่าปิดปรับเวลาถูกไหมครับวันที่7มิถุนายนพอวันที่8รองแม่ทัพภาคที่2กับรองผบ.ทบ.ของกัมพูชาไปคุยกันตกลงกันว่าให้ปรับกำลังและให้โถมคูเลตตั้งหลังๆผมรู้สึกมันเป็นคูหลอกไปแล้วล่ะ ให้เรียบร้อยก็มีการตกลงแล้วก็ถ่ายภาพออกมานะครับ วันที่9เราก็สมควรจะปรับเวลาให้กลับมาเป็นปกติใช่ไหมครับปรากฏว่าเรายังไม่ปรับ กัมพูชาก็เอะใจแล้วว่าเอ๊ะทำไมยังก็เรื่องที่ต้องการได้แล้วนี่ทำไมถึงเราก็มาคุยกันใหญ่โตในบ้านเมืองของเราใช่ไหมครับเห็นไหมเนี่ยเรากดดันเขาเขายอมแล้ว แล้วเราก็เตรียมที่จะประชุม JBC ในวันที่ 14 บรรยากาศของการประชุมแบบนั้นน่ะมันต้องดีใช่ไหมไม่งั้นไม่คุยไม่รู้เรื่องหรอกเพราะฉะนั้นบรรยากาศเขาก็พยายามทำบรรยากาศมันดีแล้วเอาเลยตกลงอะไรที่เป็นปัญหาก็ตกลงกันได้ปรากฏว่าไทยยังคงยืนอยู่นะครับวันที่9กัมพูชาก็เลยบอกว่าเอางั้นเราก็ปรับของเรามาให้มันเหลื่อมกัน วันต่อมานายกไปที่กับเชิงสุรินทร์ ก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมทำเวลาไม่ตรงกันอันนี้เป็นครั้งแรกเลยผมเห็นว่าพลาดจริงๆผมเห็นว่าพลาดตั้งแต่วันที่7แล้วล่ะ ความพลาดตรงนี้ก็คือว่า แม้กระทั่งนายกรัฐมนตรียังไม่ทราบว่าการปิดด่านเนี่ยเพื่อวัตถุประสงค์อะไร แล้วเมื่อเขาทำแบบนั้นเพื่อเป็นการตอบโต้ก็แปลสัญญาณของเขาไม่ออก แล้วจะให้แม่ทัพซึ่งเป็นคนสั่งปิดเองไปเจรจาเปิดหน่อยได้ไหม มันจะเป็นไปได้อย่างไรเพราะว่าคุณเป็นคนปิดคุณก็เปิดเองสิอันนี้คือถ้าเราอ่าน การบทสนทนาที่เผยออกมานั้นนะความจริงคนไทยจะต้องขอบคุณสมเด็จฮุนเซนนะครับที่อุตส่าห์ปล่อยคำสนทนาซึ่งเราไม่คิดว่าจะได้รู้เนี่ยล่วงรู้ว่าผู้นำเวลาลับหลังเขาพูดอะไรกัน นะครับ message ถ้าเราไม่มีอคติอะไรมากนะครับไม่ตื่นตระหนกกันจนไปดู message ที่เขาพูดสนทนากันดีๆเราจะพบว่า ข้อเรียกร้องฝ่ายหนึ่งกับการตอบสนองอีกฝ่ายหนึ่งมันไม่สอดคล้องกันมันเลยทำเป็นเหตุให้เกิดภาวะแบบนี้ขึ้นเพราะฉะนั้น ฮุนเซนก็พยายามจะชี้ให้เห็นว่าเนี่ยการนำของคุณมีปัญหาแล้วนะครับประเด็นที่สำคัญมากที่สุดที่มันจะกลายเป็นเรื่องที่ทำให้ยุ่งยากมากในตลอดเวลาก็คือว่า สมเด็จฮุนเซนไฮไลท์แล้วตอนจริงก็ฮุนมาเนตก็มาไฮไลท์ประเด็นนี้เพิ่มเติมในภายหลังนะครับก็คือว่า รัฐบาลพลเรือนที่มาจากการเลือกตั้งเอาละจะข้ามขั้วอะไรก็ตามแต่ ไม่มีขีดความสามารถที่จะบังคับบัญชากองทัพได้เราตกลงกันแล้วนี่ทหารเขาตกลงกันแล้วทำไมนายกจึงไม่สั่งเปิดให้ด่านมันเป็นปกติสติย้ำแล้วย้ำอีกนะครับหลายหลายครั้งในการสนทนาครั้งนั้นเนี่ย ผมก็คิดว่ารัฐบาลก็ยังไม่ get หรืออาจจะ get แล้วแต่ทำไม่ได้ก็ได้มันจึงกลายเป็นจุดที่ผิดพลาดพอมาถึงปัจจุบันพอเขาปล่อยคลิปเราก็เริ่มพารานอยแล้วว่าอุ้ย เนี่ยเสียหน้าแล้ว ก็รีบเรียกขุนทหารมาเสร็จแล้วก็นั่งประชุมกันออกมาตรการจุดพลาดอันที่สองนะครับปล่อยให้กองทัพทำคือให้อำนาจกองทัพแม่ทัพภาคที่1และแม่ทัพภาคที่2เป็นคนพิจารณาว่าควรจะปิดจะเปิดด่านไหนเวลาไหนจะปิดตลอดแนว การทำแบบนั้นเนี่ยมันเป็นการใช้มาตรการทางเศรษฐกิจนะครับมาตรการทางเศรษฐกิจเนี่ยจะต้องคิดพิจารณาผลของมันอย่างมากอย่าให้ทหารทำไม่ว่าอย่างไรก็ตามด้วยความเคารพนะครับผมพูดเรื่องนี้ ก็ผมก็รู้เขาไม่มีใครฟังผมหรอก แต่ว่า
แล้วเดี๋ยวจะโดนทัวร์ลงด้วย
ไม่เป็นไรครับยินดี
<laughs> ไปอยู่กับเขมรหรือเปล่านี่
ผมก็จะอยากจะเชิญทัวร์มาลงรายการนี้เหมือนกันนะครับ
<laughs> พิธีกรจะโดนไปด้วยอ่ะ
ครับประเด็นอยู่ตรงนี้นะครับว่าการใช้มาตรการใดๆกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมันจะต้องมีการคำนวณกันอย่างชัดเจนว่าคือทำเขาแล้วเราไม่เจ็บอันนี้ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ ถ้าให้ทหารทำทหารจะเคยชินกับการใช้กลยุทธ์ทางการทหาร จะไม่คำนวณผลกระทบเขาจะคำนวณเฉพาะผลกระทบในทางทหารนะครับผมดูฟังคำอธิบายของแม่ทัพโดยเฉพาะแม่ทัพภาคที่2อธิบายว่า เราปิดเพราะว่าเราพบว่ามีการเคลื่อนกำลัง เราพบว่ามีภัยคุกคามมา คำถามสำคัญก็คือภัยคุกคามนั้นเนี่ยแรงขนาดไหน และภัยคุกคามนั้นกระทำโดยตรงต่อหน่วยทหารหน่วยไหนตรงไหนบริเวณใดอันนี้ไม่มีคำอธิบายนะครับและการปิดด่านตลอดแนวเนี่ย ตอบคำถามของปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่อย่างไรอันนี้ตอบไม่ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่ารัฐบาลเป็นคนตัดสินใจเรื่องนี้รัฐบาลจะต้องพิจารณาว่า เราค้าขายกับกัมพูชามากขนาดไหนเป็นแสนแสนล้านนะหนึ่ง เราเนี่ยค้าขายปีที่แล้วตัวเลข 170,000 ล้านบาทนะครับ และในจำนวนนั้นประเทศไทยได้เปรียบดุลการค้าแปลว่าอะไรแปลว่าคนกัมพูชารวย เขามีเงินซื้อของเราเป็นแสนล้านเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการปิดด่านของเรา จึงเป็นการทำให้ผู้ค้าของเราขาดรายได้ และค้าชาวกัมพูชารวยขนาดนั้นเขาย่อมมีทางเลือกในการซื้อสินค้ายิ่งเอารายการสินค้ามาดูยิ่งเห็นใหญ่เลยนะครับว่ารายการสินค้าที่เขาซื้อน่ะอัญมณีอย่างเงี้ย น้ำมันโอเคน้ำมันเป็นของจำเป็นน้ำดื่มเครื่องดื่มบำรุงกำลังสารปรุงรสแปลว่าอะไรแปลว่าของนี้หาได้ทั่วไปแปลว่าคนที่มีชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือยย่อมมีทางเลือกในชีวิตให้มากขึ้นเพราะฉะนั้นการปิดด่านจึงไม่ตอบคำถามในเชิงยุทธวิธีทางทหารแต่อย่างใดแต่ตรงกันข้ามกลับก่อให้เกิดผลกระทบ ในแง่ของเศรษฐกิจและการดำรงชีวิตของประชาชนเพราะว่าประชาชนแถวชายแดนแค่พูดว่าจะปิดเนี่ยวุ่นวายแล้วนะครับยังไม่ปิดจริงอะหรือแค่บอกว่าสมมติว่าวันพรุ่งนี้เขาจะต้องไปค้าขายที่ตลาดชายแดน ไม่แน่ว่าปิดเวลาไหนเปิดเวลาไหนแค่ถ้าข้อมูลอันนี้ไม่แม่นก็ลำบากแล้วนะครับเพราะว่าเตรียมอาหารสมมติของสดเนี่ยทำไมสมเด็จฮุนเซนถึงไปจี้ที่เรื่องผักและผลไม้
ที่จันทบุรี
ที่จันทบุรีเพราะว่าอะไรของเสียง่าย
แป๊บเดียวอ่ะ
เราขาดทุนแล้วนะครับเขาไม่ซื้อเขาถามว่าเขาอดตายวันนี้ไหมไม่หรอกเขาหาที่อื่นได้
ฟังเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการออกมาตรการต่างๆนานาเมื่อไม่ผ่านการคิดคำนึงอย่างดีแล้ว จึงทำให้เกิดผลกระทบมากและคำอธิบายยิ่งแปลกเข้าไปใหญ่นะครับในระยะหลังๆเนี่ย ก็บอกว่าจะปิดเพื่อกดดันกลุ่ม call center ผมว่าตกลงเรามีปัญหากับกัมพูชาในเรื่องอะไรกันแน่ถึงตอนนี้ตอบไม่ได้นะครับผมไม่คิดว่าผู้นำเหล่าทัพและรัฐบาลตอบคำถามประชาชนที่เขาได้รับผลกระทบใช่แต่ว่าตกลงเราปิดด่านเพื่ออะไร เรากำลังปิดด่านเพื่อที่จะกดดัน call center เรากำลังจะปิดด่านเพื่อกดดันให้รัฐบาลกัมพูชาปรับกำลังทหารซึ่งเขาทำแล้ว แล้วที่เหลืออยู่คืออะไรแล้วถ้าบอกว่าจะปิดด่านเพื่อกดดัน call center คำถามคือ ปิดตลอดแนวนี้กดดันยังไงไม่ทราบ มันไม่ตอบโจทย์ว่าถ้าต้องการจะปิดกลุ่มไหน เขาใช้อะไรจากไทยใช่ไหมครับอินเทอร์เน็ตใช้ไหมไฟฟ้าใช้ไหมสินค้าอะไรที่เอาไปกินกันในคาสิโนเราขายให้กันไหมแต่ถ้าปิดทั้งหมดแบบนี้ตกลงสินค้าอะไรบ้างที่เราต้องอะไรบ้างที่มันไม่ได้ไปคาสิโนแล้วมันไปที่อื่นอะไรบ้างที่มันเป็นผลประโยชน์ของผู้ค้าที่ถืออยู่ตามแนวชายแดนถ้ารัฐบาลไม่สามารถคำนวณเรื่องนี้ได้เป็นตัวเลขอย่างชัดเจนนะครับแต่จริงมีคนคำนวณแล้วผมก็ได้ยินนักเศรษฐศาสตร์เขาคำนวณแล้วอาจารย์อาจพิสารวันนี้ต้องขอบคุณท่านนะท่านเป็นคนพูดแรกๆดูการค้าชายแดนทั้งคำนวณมาแล้วถ้าแบบซีลตลอดแนวอย่างที่เป็นอยู่เนี่ย
จะดูการค้าชายแดน
ขาดรายได้วันละ800 ล้านบาท ผมก็ลองว่าลองหักตัวเลขดูดีๆบางทีมันก็ไม่ได้ขาดไปทั้งหมดนะลองให้ AI ช่วยคำนวณดู AI คิดได้ประมาณ500 ล้านบาทก็เยอะอยู่นะครับผมคิดเองพยายามจะหักว่าโอ้มันเป็นแค่สร้างความไม่สะดวกผมคิดเองผมยังได้ตั้งประมาณ300 ล้านบาทต่อวันที่เราจะขาดเอาให้เมื่อต่ำสุดเลยถึง300
เอาให้ต่ำสุดเลยอ่ะ
บาท300 ล้านบาทก็เป็นเงินไม่น้อยนะครับนี่เรายังไม่นับว่าผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นรายเล็กรายน้อยคือถ้ารายใหญ่ส่งสินค้าล็อตใหญ่เนี่ยไปทางเรือได้เพราะว่าเรือไม่ได้ปิดนะ ถ้าเรือไม่ได้ปิดคุณออกท่าเรือแล้วก็ไปเข้าที่สีโนวิลก็ไปได้แต่ว่าการขนส่งทางเรือมันต้องไปรถใหญ่ถูกไหมครับขนเงินมาอาจจะไม่คุ้มปกติเราใช้คือใช้รถบรรทุก ทีนี้รถบรรทุกตามชายแดนนะมันก็ไม่ได้มีเฉพาะว่า ผู้ค้ากับผู้รับมันมีคนที่ทำโลจิสติกรายเล็กรายน้อยคือแบบชีวิตนี้มีรถบรรทุกคันเดียวแล้วมาวิ่งของอ่ะ แล้ววันนี้บอกเข้าไม่ได้แล้วหรือไม่ไปเข้าไม่ได้หรอกเสียเวลาที่ด่าน 2-3 ชั่วโมงไปแล้วกลับไม่ทันอีกอะไรจะเกิดขึ้นนะครับสำหรับชีวิตของคนที่ผมคิดถึงว่าคนที่เป็นรายเล็กรายน้อยเนี่ยเป็นคนกลุ่มคนที่รัฐบาลจะต้องคำนึงถึงที่สุดว่าถ้าเราปิดเรากดดันรัฐบาลผลที่ได้คำนวณได้เป็นตัวเงินไหมและผลเสียคำนวณได้เป็นตัวเงินอีกด้วยไหมต้องหักลบกันแล้วคำนวณนะครับ
เอามาหักลบกัน
ผมให้อะไรอีกนิดนึง วันจันทร์น่ะที่ผ่านมานะ คุณมเนตนายกนะไปปาฐกถาปิดคอนเกรสของเยาวชนที่เสียมเรียบแล้วเขาอธิบายเรื่องนี้ตลอดเลยนะแล้วสื่อมวลชนก็รายงานทุกคำพูดทุกเม็ด แล้วที่คุณมเนตพูดแล้วผมก็คิดว่าผู้นำเราเนี่ยอธิบายไม่ได้แบบนี้นะคือว่าเขาบอกว่าก่อนที่เขาจะออกมาตรการใดๆเนี่ยเขาทำ SWOT analysis SWOT analysis คืออะไรครับจะเป็นตัวแบบอย่างง่ายๆในการคำนวณนะครับว่าเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ย SWOT คือ W S W O T S คือ strength จุดแข็ง W คือ weakness จุดอ่อนนะครับ T คือ threat ในที่นี้อาจจะแปลว่าอุปสรรคในการดำเนินนโยบายนี่คืออะไร แล้วก็ตัว O ตัวสุดท้ายก็คือ opportunity ทั้งหมดเนี่ยเอามาคำนวณกันแล้ววัดออกมาว่าก่อนจะตัดสินใจทำแบบนี้ใช้อะไรเป็นการคำนวณแต่ในขณะที่ฝั่งของเราเนี่ยเราไม่มีคำอธิบายในเชิงเศรษฐกิจและไม่มีการอธิบายว่าผู้นำตัดสินใจ ด้วย การคำนวณถึงผลได้ผลเสียหรือไม่อย่างไรอธิบายให้ประชาชนทราบนะครับเพราะว่าคนที่เขาได้รับผลกระทบเนี่ยตอนนี้ก็อย่างที่ผู้สื่อข่าวทั้งหลายไปสัมภาษณ์ที่ชายแดนทุกคนก็พูดว่าโอ้ พวกเขามีเงินเดือนกินพวกเขาร่ำรวยพวกเขาจะปิดอะไรเปิดอะไรเมื่อไหร่ก็ได้แล้วล่ะเราหากินรายวันนะชาวบ้านแถวนั้นหากินรายวันบางคนต้องไปทำงานในบ่อนคาสิโนคำถามของผมก็คือว่า ผมพูดงี้เกลียดผมก็ได้นะครับผมไม่ใช่พวกเคร่งศีลธรรม คาสิโนในกัมพูชามันไม่ใช่สิ่งผิดกฎหมาย รัฐบาลไทยเองก็อยากจะมีคาสิโนในประเทศของเราคำถามสำหรับประชาชนที่ทำมาหากินอยู่ก็คือเขาผิดอะไรหรือ
มันไม่ใช่แค่มีคนไปเล่นอย่างเดียวมีคนไปทำงาน
คนทำงานนะครับผมคนเล่นผมก็เฉยๆนะครับเพราะว่าเขาคือถ้าเขาไม่มาปล้นผมไปเล่นผมก็ไม่เรื่องเขาเรื่องผมก็ไม่เดือดร้อนนะครับแต่ว่าคนที่ทำงานเขาทำด้วยใจบริสุทธิ์เขาก็ทำมาหากินนะครับแล้วอาชีพที่โน่นทำงานในโรงแรมในคาสิโนแถวนั้นน่ะมันก็ไม่ได้ของผิดกฎหมายอะไรถ้าเราไม่เอาเรื่องศีลธรรม
สิทธิ์ของเขา
มาบวกเราจะโอ้ยนี่มันอบายมุขผิดกฎหมายคนไทยไปทำงานได้ยังไงคำถามของผมก็คือว่าแล้วคุณมีอะไรก็ทำในประเทศไทยอ่ะ คุณจะต้องคิดถึงคนเหล่านี้ด้วยนะครับเป็นรัฐบาลอ่ะ
ครับถ้างั้นฟังดูจะตอบโจทย์ยุทธวิธีทางทหารก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่การเคลื่อนกำลังมันไปกระทบกับ หน่วยทหารของเราอย่างไรมันก็ยังไม่ค่อยชัดใช่ไหมแต่ปิดไปทั้งหมดส่วนจะกดดันทางเศรษฐกิจก็ไม่แน่ใจว่าคำนวณออกมาแล้วตกลงใครได้ใครเสียถ้างั้น ง่ายๆอย่างนี้เลย โต้คลิปเสียงผิดมารยาททางการทูตเป็นเข้าข่าย แทรกแซงกิจการภายในก็เลยต้อง ใช้มาตรการนี้ถ้าอย่างนี้เข้าใจได้ไหม
เข้าใจในความหมายของรัฐบาลเพราะว่ารัฐบาลรู้สึกเสียหน้าที่คลิปนี้มันถูกปล่อยออกมา มารยาทนั้นก็มีเฉพาะนายกสองคนเรื่องของส่วนตัวของท่านไม่เกี่ยวกับประชาชนไม่เกี่ยวกับประเทศชาตินะครับผลประโยชน์ของประเทศชาติไม่ใช่หน้าตาของนายกรัฐมนตรี มารยาททางการทูตใช้หรือไม่ใช้ในเวลาใดมันเป็นเรื่องของบริบทมากๆเลยนะครับในสถานการณ์ซึ่งประเทศซึ่งทะเลาะกันอยู่เราควรจะทราบดีว่าเรากับกัมพูชาทะเลาะกันอยู่ ผมนึกไม่ออกว่าสมเด็จฮุนเซนจะรักษามารยาทกับนายกอุ๊งอิ๊งไปทำไมเพื่ออะไรนะครับเราประท้วงได้เราพูดได้เราโวยวายได้ กระทรวงต่างประเทศออกแถลงการไปได้แต่คำถามก็คือว่าไอ้ที่โทรไปนี่อยู่นอกโปรโตคอลทางการทูตไม่ใช่หรือ แล้วใครไปโทรไปก่อนยังไม่ทราบนะเพราะฝ่ายเราเป็นฝ่ายโทรไปถูกปะแต่ว่าอะไรก็คุณทำผิดโปรโตคอลตั้งแต่ต้นน่ะวิธีทางโปรโตคอลทางระหว่างประเทศน่ะโทรศัพท์ส่วนตัวเนี่ยก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศฝ่ายความมั่นคงสมช.มานั่งรายล้อมเห็นไหมดูในหนังนะครับเอาในหนังก็ได้คือไม่ต้องแบบว่ามีความรู้อะไร
ได้ยินกันทั้งห้องประชุม
มันต้องอย่างนั้นนะครับว่าพูดอะไรนายกจะพูดต้องถามที่ปรึกษาก่อนว่าถ้าพูดคำนี้แล้วฝ่ายนู้นเขาจะตอบโต้ว่าอย่างไรนะครับและต้องบันทึกเสียงทั้งคู่ ที่จริงถ้าให้ดีกว่านั้นทำแบบโดนัลด์ทรัมป์ถ่ายทอดสด
ต้องมีล่ามฝ่ายเราด้วย
มีสิครับเพราะว่าแปลมาอย่างไงยังไม่ทราบใช่ไหมครับแต่หลัง ท่านสรศาสตร์ อดีตรองผู้ว่าสุรินทร์เพื่อนผมเนี่ยท่านช่วยออกมาแปลว่าโอ้ถ้อยคำที่ใช้จริงๆนะแรงและเน้นจุดสำคัญอย่างมาก
ช่วยแปล
คือพอดีล่ามก็อาจจะเอ็นดูท่านนายกของเราเป็นพิเศษก็เลย
ไม่อยากเอาทุกคำของฮุนเซนไปใส่นายก
เราฟังแล้วมันปวดใจมากๆนะใช่ไหมครับก็เลยพยายามที่จะทำให้ถ้อยคำมันเกิด
คือในเมื่อใช้วิธีการนอกวิธีการทางการทูตทีนี้จะไปคาดหวังว่าเขาจะมีมารยาททางการทูตมันก็ดูจะ
เขาก็ถามง่ายๆคุณโทรมาทำไมอ่ะทำไมคุณไม่โทรหานายกคุณมาเนตอ่ะ
คนละประเด็น
ถ้าโปรโตคอลถูกต้อง
คุณจะเลือกคุยกับคุณพ่อนายก
เอ้าคุณเป็นนายกอ่ะ <laughs> คุณจะไปโทรหาพ่อนายกไหมคุณเป็นนายกและคู่ตำแหน่งของคุณคือคุณมาเนตคุณต้องโทรไปหาคุณมาเนต
อ้าวโอเคอาจจะผิดขั้นตอนก็ได้แต่ว่า สิ่งที่ฮุนเซนพูดเนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญเรื่องด่านมากๆขอเรื่องนี้มันก็ดูเหมือนเขาเผยจุดอ่อนให้เห็นแล้วไม่ใช่เหรอครับคุณสุภลักษณ์ก็นี่ไงเราก็เลยเขาเผยจุดอ่อนในคลิปเสียงแล้วฉะนั้นเราปิดด่านจี้ไปที่จุดอ่อนของเขาเลย
คำถามก็คือว่ามันอ่อนเฉพาะฝ่ายเขาหรือเราก็อ่อนด้วยหรือเปล่าคือเป็นอย่างนี้นะครับเวลาเขาบลัฟกันในทางการทูตเพราะว่ามันเหลืออยู่ประเด็นเดียวจริงๆแล้วนะในข้อพิพาทนะก็คือการเปิดปิดด่านเพราะว่าเรื่องทหารนะมันจบไปแล้วไง เมื่อมีการปรับกำลัง มีการปรับโถมคูมันก็จบในทางทหารถือว่าจบนะครับมันเหลือประเด็นซึ่งรัฐบาลไทยยังไม่ได้ทำก็คือการปรับด่านให้กลับมาสู่สภาพปกตินะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นมันเหลืออยู่แค่ประเด็นนั้น สิ่งที่เขาจะต้องทำก็คือก็แก้ไขปัญหานั้นสิ่งเขาจะบอกถ้าเป็นแมสเซจที่เรามองอีกชั้นหนึ่งก็คือเฮ้ยมันเหลือประเด็นเดียวมันก็ต้องแก้เรื่องที่ตรงนั้นเพราะเรื่องอื่นมันแก้ไปหมดแล้วมันจบไปหมดแล้วถ้าบอกให้เขาถอนทหารเขาก็ถอนแล้วนี่ใช่ไหม
เขาก็ปรับกำลังแล้วก็เลยยังไม่แน่ใจว่าและไอ้ปิดเนี่ยมัน
แล้วคุณปิดทำไม คุณอยากได้อะไรจากเอาเราอย่างนี้ดีกว่าถ้าพูดว่าผมไม่พูดแต่ผมก็ถามตรงๆอ่ะอยากได้อะไร
แต่ถ้าโอเคถ้าแก้ เสียหน้าในประเทศ ฟื้นคะแนนนิยมจากเรื่องคลิปเสียงอันนั้นมันก็เป็นเรื่องภายในของเราแต่คนเดือดร้อนคือ
ไม่ ประชาชน
ที่ทำมาค้าขายอยู่บริเวณชายแดน
เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเขาไม่ได้เป็นคนโทรไม่ได้บอกให้ใครโทรเลย